สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ ได้มีเรื่องเกิดขึ้นระหว่างไทยลาวเนาะ คิดอ่าคนลาวคิดว่าคนไทยหันไปมองหน้านะก็เลยบอกให้เรา จอดรถลงมานะแล้วก็บอกแกให้เราขอโทษนะ ค่อยคิดว่าคนไทยเขาก็งงเลยนะเพราะว่าบอกให้เขาเราขอโทษเรื่องหยังนะ ซึ่งในนี่นะมีคนไทยขับรถอยู่ในลาวค่ะแหละนะซึ่งทางที่เราขับนะมันเป็นทางหุบเขาเนาะรถติดยาวเต็มไปหมดเลยเนาะติดยาวเหยียดเลย แล้วก็การที่เราส่องหน้าออกมาเบิ่งอันรถติดเรียงกันไปนั่นนะ แล้วก็ อาจจะให้คนลาวกลุ่มหนึ่งหันบ่พอใจคิดว่าเราหันไปเบิ่งหน้าเขามองหน้าเขานะ หาเรื่องเขานะ อ่าค่อยมีคลิปวิดีโอมาให้พวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันก่อนนะ
ที่หน้ากับที่สาวผู้ใดก็ไลน์ไปไปมามาดิ
เออ มันไผก็อยากไปอยากมามึงที่มาจี้หน้าจังซี่ใช่มันบ่ถูก
ชี้หน้ากันบ่ได้ชี้หน้าน่ะ
อย่ามาอย่ามาใส่พวกเยอะ
พวกบ่เยอะอันนี้ก็เป็นไอ้น้องกันอันนี้ก็เป็นพวกตระกูลเดียวกัน
บ่พวกเยอะ เป็นเป็นหลักฐานซื่อๆ
อ่านี่ตระกูลเดียวกันอันนี้ลูกหลานเดียวกันนี่
หลักฐานช่วยกัน ถ้าถ้ามาชี้หน้ากันเนี่ยมันบ่
ชี้
อ่า
ถูกต้องเด้บ่ต้องชี้
อะไรชี้ตอนไหน
ปากมึงซี่อยู่เทิงไหนสันมึงแนมหน้าอีกมันบอก
หน้ากัน คนไทยแฮงให้และแนมหน้าก็ยังบ่ได้เนี่ยคนไทยนะ
แนมหน้าบาดเดียวแล้วก็แล้วมึง มามึงยังแนมไปก็ยังแนมอยู่
อย่ามาอย่ามาเก่ง
คนไทยนี่แนมหน้าแฮงบ่ได้เด้
อ่า อ่า
คันคนลาวเฮายังบ่เว้าทั้งนี้
บ่เก่งดอกมึงต้องขอโทษก่อนนี่นะ
เพื่อชี้หน้ากันบ่ถูกต้องมันแม่นบ่บ่ถูก
ใส่ลูกกูขอโทษก่อนไหม
อ้าวมึงแนมหน้ากูก่อนเนาะ
อย่ามาเก่ง อย่ามาจะทำนักเลงหลายคนเนาะ
ถ้าผู้ผิดแล้วขอโทษแล้วจบ
เฮ็ดผิดขอโทษกันแล้วแล้ว คนอื่นเนี่ยมึงมีปัญหามีแต่มึงมีปัญหาผู้เดียว
โอ้ไม่มีได้ไงก็ขี่มาอย่างนั้น
เนี่ย แล้วมึงมาน้ำหลังอีมึงยังไม่มีปัญหาคนอื่นมีปัญหาใช่บ่มีปัญหาทุกคนอ่ะ มึงไปกันแนมหน้ากูนี่อยากไปแนมหน้ากูขับรถมาแนมหน้ากูไม่มึงแนมมาแนมหาพ่อมึงบ่
ถ้าพี่จะแข่งในนี้พี่ไปไม่รอดหรอก
เออผมไม่รอดก็ไม่รอดอะตำรวจมันก็มีทำไม
เออมีตำรวจมีตำรวจกับพยานครับ
เออ
ตอนนี้ก็เอิ้นมาเลยไหมสัน
เดินมาเดินมา
มึงเอิ้นมาไหมมึงเอิ้นมาไหมเอิ้นตำรวจมาไหม
อย่าอย่ามาอย่ามานักเลงใส่ผมนะ
บ่นักเลงบ่มีไผนักเลงบ่มี
คนเราไม่นักเลงหรอก
โมเดลนักเลงหรอกอันไทยนี่แหละนักเลงนะ
ไผนักเลงคนลาวน่ะ เออ
ไปชี้หน้ากันนี่บ่ได้เด้คนไทยเขาเฮียง
เออคนไทย
งับเจ้าแต่อยู่พุ่
มันทาง
คือสู่อะไร
นแล้ว
จี้หน้ามันทาง
คันคนไทยน่ะ
แนมหน้าเอ้าเนี่ยขับรถ
อืม
เข้าไปก็แนมหน้าเวลามันสิออกหอมมาก็แนมหน้าอีก
เออ
อันน่ะ
ว่ามันอ่าบ่จำเป็นที่จะมาเฮ็ดเรื่องน้อยๆให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะคิดว่า คนไทยเขามองหน้านะ บางทีเขาอาจจะบ่ได้มองหน้าพวกเจ้าก็ได้เพราะว่านั่นเป็นทางที่รถติดยาวไปเลยเนาะ คือพวกเจ้าหันถ้าเกิดเราไปมองใดมองหนึ่งเห็นรถติดยาวเนาะ พวกเจ้าก็ต้องแนมเบิ่งออกเป็นธรรมดาแล้วก็เอาคิดตามเบิ่งนะถ้าเกิดว่าพวกเจ้าเป็นคนต่างถิ่นเป็นคนชาติอื่นนะขับรถคนเดียวอยู่ในประเทศประเทศหนึ่งนะ แล้วพวกแก้วหันนะจะกล้าแบบไปมองหน้าเจ้าถิ่นบ่นะจะกล้าลงไปหาเรื่องเขาบ่นะ คิดเบิ่งนะเขาเป็นคนที่ขับรถอ่าในเส้นทางเดียวกันนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบ่จำเป็นต้องให้ได้เป็นเรื่องใหญ่บ่ มันเฮ็ดให้เบิ่งพวกเจ้าหันอันเทื่อนแหงโพดนะบางคนนี่คอมเมนต์นี่เอ้าผลักมันลงเหวหั่นซะบัดเด้นะ อยากให้ใจเย็นๆเว้าจากันมีหยังก็เว้าจากันเจ้ายังให้เขาขอโทษอันเขาจะให้เขาขอโทษเรื่องหยัง บางทีเขาบ่ได้ผิดเขาก็บ่จำเป็นต้องขอโทษนะอยากให้เขาขอโทษเพราะคิดว่าเขาเบื้องหน้าเขาซี้หน้าแต่ว่าในการกระทำของพวกเจ้ากับเขามันต่างกันคักนะ พวกเจ้ามีเป็นกุ้มเขามาคนเดียวนะ คิดเบื้องแต่เท่านั้นละว่า เขาจะไปหาเรื่องพวกเจ้าเฮ็ดหยังนะเขาจะเอาตัวเองไปเสี่ยงเฮ็ดหยังนะ มันคุ้มกับตัวเองอยู่บ่ถ้าเกิดว่าเอาตัวเองไปเสี่ยงแบบนั้นเขาก็น่าจะคิดแหละ แต่สิ่งที่พวกแก้วไปแบบ ก้างเบ้งใจเขาเพราะเห็นป้ายรถเขาเป็นคนไทยบ่เพราะเห็นว่าเขามาคนเดียวบ่ถึงว่าจะไปก้างใส่เขาแบบนั้น และคอมเมนต์หันก็คือการเบาได้เบาแน่เนาะ บางคนก็ยังอาศัยอยู่ประเทศไทยซ้ำอันคอมเออบางคนนะ คนประเทศไทยเขาก็อ่านภาษาลาวได้อยู่ อยากให้ใจเย็นๆมีหยังก็ค่อยเว้าจากันนะ เฮาเป็นชาติพันธุ์พี่น้องนะบ่จำเป็นต้อง ไปเฮ็ดเรื่องน้อยๆให้เป็นเรื่องใหญ่ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเจ้าเป็นเจ้าถิ่นนะ แทนที่จะเห็นแบบโอ้ยเห็นรถแขกบ้านแขกเมืองมาแทนที่จะเบ้าจาถามไถ่นะแล้วก็ให้น้ำใจเขาปลอบใจเขาเพราะว่ามันเป็นรถติดเด้รถติดยาวยาวเหยียดนะ หลายกิโลเมตรเติบนะ และแถมบ่พอหันเจ้าจิมาบอกให้บังคับให้เขาขอโทษเจ้าแล้วเอาเอาญาติพี่น้องเจ้ามาคู่เขาหัน มันบ่ค่อยจะดีปานใด เพราะมันบ่แม่นเรื่องง่ายมันบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายหยังเป็นเรื่องแค่ว่ามองหน้านะจักเรามองบ่มองก็บ่จักแหละนะ เพราะว่าคลิปต้นทางก็บ่เห็นว่าจิมีว่าเรามองหน้าพวกเจ้าก็แค่ มาถ่ายวิดีโอขึ้นตอนที่มีเรื่องกันแล้วนะ พวกเจ้าต้องมีต้นปลายสาเหตุมากว่านั่นอีกเด้อนะถ้าเกิดว่ามีแค่ตอนที่เรานั่งอยู่ในรถแล้วบอกว่าเราหั่นนะมองหน้าเบิ่งหน้าเจ้านะเทื่อหน้าถ่ายตั้งแต่พูดนะ ตั้งแต่คิดว่าเรามองหน้าจะพูดแหละนะถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นอันนี้ มีแต่พวกเจ้าเอาพรรคพวกมาคู่เขาแล้วก็ถามเขาว่าเจ้ามึงแล้วก็เจ้าเบิ่งหน้าเขาให้หยังว่าเจ้าซี้หน้าเขาให้หยังนะ ในคลิปก็ไปเห็นว่าซีเราจะซี้หน้าเราก็นั่งอยู่นั่นนะ ไปคนเดียวนะเขาบอกกล้าไปซี้หน้าในเจ้าถิ่นดอกเขาบอกกล้าไปซี้หน้าพวกแก้วดอกนะแห้งพวกแก้วมีหลายคนเขาแห้งมีคนเดียวนะคนที่ไปคนเดียวเนี่ยได้เขาก็ต้อง save ตัวเองนะ เขาบ่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงป่านนั้นดอกนะ เขาควรจะต้อนรับเขาถามเขายิ้มแย้มแจ่มใสใส่เขานะ อย่าคิดว่าอ่ามีคนพรรคพวกหลายแล้วจะไปเก่งไปก้างใส่เขาบ่เอาเด้อแบบนั้นนะนะ เอาให้สมที่คำว่าว่าเฮาเป็นคนลาวเฮาเป็นคนมีน้ำใจเฮาเฮาเป็นคนประเทศที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสบ่แม่นบ่เอาให้สมคำอ่าขวัญพวกนี้แน่นะบ่เห็นบ่แม่นว่าสิเห็นว่าเป็นป้ายไทยก็สิแบบไปลงหุ้มเขานะบ่เอาแบบนั้นนะมันบ่ดีนะบ่งามนะมีหยังก็เว้าจากันนะถามไถ่กันนะว่าเขามาเฮ็ดหยังนะถ้าเกิดว่าเขาเว้าว่าเขาบ่ได้เบิ่งหน้าก็ถือว่าแล้วไปเนาะอย่าสู้เฮ็ดให้เป็นเรื่องง่ายนะแล้วก็พวกที่คอมเมนต์นั่นคือกันนะอย่าสู้ก้างหลายเนาะเห็นว่าอันกฎหมายเฮ็ดหยังพวกเจ้าบ่ได้ก็เบาๆลงแน่ การที่เฮาเฮ็ดดีกับผู้ใดผู้หนึ่งนะเชื่อบ่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจะนำผลตอบแทนมาหาพวกเฮานะเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่านี่เราเข้าไปเรามีความปลื้มใจแฮงกับประเทศลาวนะว่า ประเทศลาวเป็นประเทศที่ผู้คนน่าฮักนะมิตรไมตรีที่ดีนะเป็นประเทศที่คนลาวหันมีอันจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้พวกนี้แพร่เข้าไปนะคนหลายประเทศก็สิเข้ามาอยากเข้ามาเที่ยวประเทศลาวอยากเข้ามาสัมผัสได้นะไอ้ที่บอกว่าขับรถแล้วคิดว่าเขาเบื้องหน้าเนี่ยแล้วก็ถ้าให้เขาลงมาหั่นอยากให้เขาขอโทษนะแถมมาคู่เขาเอาพี่น้องเอ่อพวกเจ้ามาเอาเอาหมู่เอาพวกมาใส่เขาเศร้าเด้อนะข้าวออกไปไผอยากเข้ามานะคิดแน่นะ